สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาว สบายดี ขอบคุณทุกๆการกด Subscribe ขอบคุณทุกๆการเข้ามารับชมคลิปนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ การอ่านคลิปนี้นะคะ Pick a card มีพลังงานอยู่ สาม Energy นะคะ ซ้ายมือจากเพื่อนๆที่รัก ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม นะคะ เลือกพลังงานที่ดึงดูดนะคะไพ่ดึงดูดคุณนะคะ คนนั้นที่ฉันรอนะคะ คนนั้นที่ฉันรอ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ ความรักที่ห่างไกล ความรักที่จากไป ความรักที่เงียบไป หรือสถานการณ์ที่อยู่กันคนละที่นะคะ สามารถใช้ได้หมดนะคะ เป็นพลังงานรวมเลยที่เราจะเช็คพลังงานออกมา การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ซีเรียสนะ คิดและรู้สึกอะไรเกี่ยวกับฉันนะคะ อืม ก็คือคนที่ฉันรอ คิดอะไรเกี่ยวกับฉันนะ ฉันหมายถึงตัวของเพื่อนๆเองนะคะ เอาละค่ะ Energy ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เมื่อพร้อมแล้ว เราไปที่ประทับเวลา Time Stamp กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก D ที่หนึ่งนะคะ เป็นสัญลักษณ์อันนี้นะ เอาละค่ะ เราจะมาวางกันไว้ตรงนี้นะ อ่ะ D ที่หนึ่งนะคะ คนนั้นที่ฉันรอคิดอะไรเกี่ยวกับฉันนะนะคะ เป็นการเปิดไพ่สิบใบนะคะ เอาละนะ ไพ่ใบแรกนะ อ่ะ ไพ่ใบแรกออกมาแล้วนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ใบที่สองนะ อืม Five of Pentacles เหรียญทั้งหมดเลย อ่ะ Ace of Pentacles คนนั้นที่ฉันรอคอยคิดและรู้สึกอะไรเกี่ยวกับฉันอยู่นะคะ Eight of Swords แปด แล้วก็แปดนะคะ อ่ะ The Empress นะ เอาละนะ เอ่อ คนคนนั้นที่ฉันรอคอยนะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับฉัน ตอนนี้มันเหมือนเขารู้สึกว่า มองเห็นคุณค่านะคะ ในตอนที่ เอ่อ มีกันและกันอยู่ คุณอาจจะเป็นความรู้สึกหรือเป็นคนที่หนึ่งในใจเขาเสมอมานะ Empress นะคะ อาจจะเป็นความรัก เป็นแฟน เป็นภรรยา เป็นสามี เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นคนที่เคยคบหาดูใจกันแบบว่าเปิดเผยไปแล้วนะคะ มีคุณอยู่ในใจเป็นคนที่หนึ่งนะคะ ณ สถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนเขารอคอยที่อาจจะมาพบเจอกับคุณนะคะ อยากทำบางสิ่งบางอย่าง คิดวนเวียนแต่เรื่องของคุณ อาจจะสร้างความมั่นคงนะคะ เรื่องทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่ อยากจะทำให้คุณสุขสบาย ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดอยู่ห่างไกลกัน หรือมันเหมือนว่าไม่ได้รับการติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โฟกัสเรื่องเงินที่จะทำนะคะ มีเขาเรียกว่า อยากสร้างความมั่นคงกับคุณไปในอนาคต อืม ตอนนี้มันเหมือนเป็นสถานการณ์ของคนที่กำลัง เอ่ จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่สำหรับคนที่เคยมีกันและกันแล้วในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาเลือกคุณไว้แล้วเนี่ย ถ้าตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้มีความรู้สึกที่ห่างไกลเขารู้สึกเหมือนว่าเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายคิดถึงความรักความรู้สึกนะคะคิดวนเวียนนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหากันนะคะเขาคิดวนเวียนแต่เรื่องของคุณนะคะยังรู้สึกมองเห็นคุณค่าหรือ คุณยังเป็นคนที่หนึ่งในใจเขาอืมนะคะเขาคิดวนเวียนแต่เรื่องของคุณนะคะในหัวในความรู้สึกนะคิดถึงความโรแมนติกคิดถึงความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันมาที่มันค่อยๆพัฒนาไปนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อคุณนะนะคะ บางคนถ้าเป็นสถานการณ์ที่นะเพิ่งเลิกเพิ่งเริ่มต้นคบกันนะคะเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีมีคุณค่าที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือนะคะ อยากสร้างความมั่นคงเพื่อสร้างครอบครัวไปกับคุณในอนาคตอยากได้คุณเป็นแม่ของลูกเขาในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะอยากได้คุณเป็นตัวจริงของเขานะคะเป็น The Empress นะอืมนะคะเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับฉันนะรู้สึกนะคะก็คือคุณดูเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามองคุณในแง่ดีนะคะ Queen of Pentacles เป็นผู้หญิงที่ดีนะคะมีคุณสมมีคุณสมบัติเพียบพร้อมนะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะเลือกคุณนะคะเพราะ The Empress เนี่ยนะคะเป็นคนที่หนึ่งในใจนะอืม ไม่ต้องคิดมากหรือวิตกกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในบางครั้งเขาอาจจะบ้าทำงานหาเงินเยอะทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าไม่มีการติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขา เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรืออยากสร้างความโรแมนติกให้เยอะกว่านี้ <coughs> แต่ตัวเขาอยากจะสร้างความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินหรืออะไรแบบนี้มากกว่าให้ให้ให้สำเร็จก่อนนะคะอืมตอนนี้อาจจะรู้สึกเหมือนเงาๆหรือไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารหรือใดๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ <coughs> เอาละค่ะเรามาเปิดไพ่ใบต่อมานะ อ่านะคะ Queen of Pentacles The High Priestess นะ คิดถึงความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ดีเขาบอกว่าเวลาที่ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือมีเรื่องไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดกันนะคะอาจจะเป็นคำพูดของเขาหรือการกระทำของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าต้องรอทำให้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ไม่ได้รับการเติมเต็มหรือการเอาใจใส่เขาก็รู้สึกเหมือนว่าเขาเสียใจเหมือนกันนะนะคะ เขากำลังคิดนะคะที่จะทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นความสุขนะคะในครอบครัวนะคะอยากเลือกคุณเพราะคุณเป็นยังเป็นความสุขของเขานั่นเองนะเกิดการรอคอย ในที่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่า <coughs> พลังงานดีที่หนึ่งนะ ถ้าใครสักคนหนึ่งกำลังติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรืออยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ เขานะอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะนะคะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณนะคะ เป็นความสุขของเขา เขากำลังคิดวนเวียนนะ Eight of Swords นะคะ การรอคอยนะคะ เพื่อที่จะมาพบเจอ บางคนก็อาจจะแบบว่า วางแผนการที่กำลังอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือมีการปรับความเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีเรื่องในใจที่เขาอยากจะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเป็นความรักความรู้สึกดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขายังไม่เคยพูดหรือยังไม่เคยบอก การรอคอยนั้นนะคะ จะได้รับการสิ้นสุดไหมนะคะ Eight of Swords นะ เขา กำลังพยายามเหมือนกำลังพยายามทำงานหาเงินหรืออดทนรอคอยเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ได้มาอยู่กับคุณนะคะ ได้รักคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นพลังงานเป็นเหมือนเอ่อพลังงาน energy ของดีที่หนึ่งนะ คนนั้นที่คุณคนนั้นที่ฉันรอคิดอะไรเกี่ยวกับฉันนะ ฉันก็คือตัวคุณเองนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า มีพลังงานของ <coughs> ราศีอะไรบ้างอะ พลังงานชาวราศีพฤษภนะที่ตกออกมานะคะ อ่ะราศีพฤษภนะ ดีที่หนึ่งราศีพฤษภนะคะ แล้วก็อ่ะมีพลังงานชาวธาตุดินเขาหรือคุณก็ได้นะคะ ที่เลือกดีที่หนึ่งอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดินสร้างความมั่นคงนะคะ เงินความสำเร็จนะคะ อยากจะให้คุณสุขสบายนะคะ อาจจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี พลังงานอาจจะเป็นของเขาก็ได้หรือเป็นของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็มีชาวราศีมิถุนอืมนะคะ ต่อมาพลังงานชาวธาตุดินที่โดดเด่นนะคะ ตุลกุมมิถุนนั่นเองนะคะ มีความหนักแน่นมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาว ชาวราศีตุลนะคะ การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์มันอาจจะไปอย่างช้าๆ แต่มันมั่นคงในอนาคตนะคะ มีความร่ำรวย มีความร่ำรวยมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นรากฐานไปก่อนนะคะ ถึงจะนะคะ คุยเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ คืออยากให้คุณสุขสบาย อยากให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีอะไรครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ เอาง่ายๆแหละว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้เลยนะคะ คนคนนี้นะนะคะ ที่เขาคิดกับคุณนะ พลังงาน energy ดีที่หนึ่งนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วยนะคะ คลิปดีที่หนึ่งไปก่อนนะคะ วันนี้ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เวลาที่มีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนใครนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สองนะคะเอาละเรามาดูพลังงาน Energy นะ ดีที่สองนะ คนนั้น คนคนนั้นที่ฉันรอนะคะ คิดและรู้สึกอะไรเกี่ยวกับฉันนะนะคนคนนั้นที่ฉันรอคอยดีที่สองขอพลังงานนะขอพลังงานไพ่ tarot Judgment นะอ่า เขาบอกว่าตอนนี้นะเขากำลังรู้สึกเหมือนว่าอยากติดต่อสื่อสารกับคุณอืมนะคะ มันมีอิทธิพลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่ทำให้เขาอยากจะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอยากจะบอกนะคะความรู้สึกอยากจะบอกความในใจไม่อยากจะเก็บกดความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคยมีต่อคุณนะคะมันเป็นการคิด เป็นการคิดตัดสินใจอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอาจจะ เงียบหายกันไปหรือเปล่าคะพลังงานดีที่สองมีพลังงานชาวอ่าราศีกันออกมานะอืม The High Priestess นะ เขาเขาหรือเธอคนนั้นนะอาจจะคิดว่าตอนนี้นิ่งเงียบไปไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารอยากรู้ละอยากรู้เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับคุณมีความรู้สึกที่นึกถึงคุณตลอดเวลาเลยมันเหมือน มันเป็นความรักความรู้สึกที่เหมือนคุยกับทางจิตวิญญาณไหมอ่ะ Judgment นะ Hermit The High Priestess นะคะเอ่อมันเป็น energy ของเขาเรียกอะไรอ่ะ ความรักความรู้สึกทางจิตวิญญาณนะคะมันเหมือนคนที่มี safe zone มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันอารมณ์อารมณ์อ่อนไหวอารมณ์ sensitive ที่มีความรู้สึกนึกถึงคุณอยากจะบอกอยากจะบอกเปิดเผยความในใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแสดงว่าเขาหรือคุณในอดีตเคยรู้จักกันแล้วแต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้เจอกันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดหัวใจปกปิดความสัมพันธ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เปิดเผยนะคะมีพลังงานของ The World อะอยากจะบอกว่า มันเป็นความอึดอัดใจดีที่สองนะเขาอาจอยากจะรอพบเจอคุณเขาอาจอยากจะพูดคุยอยากจะบอกความในใจไม่อยากเก็บไว้แล้วว่าฉันชอบเธอฉันรักเธอโลกทั้งใบ ฉันอยากจะพูดคุยอ่ะอืมมันลืมไม่ได้มันอยากคุยมันไม่อยากอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วตรงนี้การตัดสินใจอะไรของเขาเป็นแบบนี้เหมือนว่า โลกทั้งใบมันแบบ ฉันรู้สึกถึงเธอมากกว่าบุคคลอื่นๆที่เขาเคยรู้สึกหรือปฏิสัมพันธ์ด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่อืมมันเป็นความรู้สึกที่ ดีฟลึก อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองได้คำตอบอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะบอกคุณไม่อยากเก็บไว้ในใจมันรู้สึก เอ่อพลังงานของไพ่มันเหมือนคนที่รู้สึกอัดอั้นตันใจไม่ได้บอกความรักความรู้สึกที่มีต่อคุณอ่าอย่างท่วมท้นอะไรประมาณนี้เหมือนคนที่เก็บอะไรไว้ในใจเหมือนคนที่ห่างออกไปมีพลังงาน energy ของ ความลับ อะไรที่ไม่เปิดเผยนะคะอืมนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ความรักต่างวัยความรักที่ทำงานหรือความรักอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีข้อจำกัดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอ่ะเรามาดูต่อคนนั้นที่ฉันรอคิดและรู้สึกอะไรเกี่ยวกับฉันนะอ่ะ เรามาดูต่อนะอ่ะ ไพ่ใบต่อไปนะ Judgment นะ อืม เขาบอกว่าความรักความรู้สึกเนี่ย มันท่วมท้น เขาแบกความรู้สึกมานานและตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่บ้างาน พยายามทำงาน พยายามเงียบ พยายามนิ่ง พยายามอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาเอง ไม่ให้รู้สึกกับคุณมาก เขาบอกว่าตอนนี้เขาชักจะทนไม่ไหวแล้ว อืม เขาแบกความรู้สึกมานาน เหมือนเขาอึดอัด เขาอัดอั้น เขาอยากจะระเบิด เหมือนอยากจะระเบิดตัวออกมา หรืออยากจะบอกว่า อยากจะบอกความรักที่มี ที่มันท่วมท้น หรืออะไรสักสิ่งสักอย่างที่มันเหมือนแบบ ฉันไม่อยากจะเก็บความรู้สึกที่มีต่อเธอแล้วนะ อืม ในพลังงานที่เขานิ่งเงียบหรือหายไปหรือห่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่ Five of Wands นะ เขาบอกว่ามันมีเรื่องยุ่งมากมาย งานเยอะหรือบุคคลอื่นหรืออะไร บุคคลอื่นที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ มีอิทธิพลสำหรับในความสัมพันธ์นี้นะคะ The High Priestess มาที่ Six of Swords คนที่อยู่คนละจังหวัด อาจจะเคยทำงานด้วยกันก็ได้ แล้วก็เดินทางไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง หรือห่างกันไป หรือเงียบกันไป หรืออยู่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลอะไรก็ได้ทั้งหมดนะ อืม การยอมแพ้เหรอ การไม่ได้ติดต่อสื่อสาร มันเหมือนมีข้อห้ามข้อจำกัดความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเหมือนว่าพยายามที่จะไม่ได้ไปต่อ พยายามที่จะไม่พูดไม่ได้บอก หรือการนิ่งเงียบไม่ได้ตอบ <laughs> ขออภัย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร มันวุ่นวายใจอ่ะ อืม มันเหมือนอัดอั้น อัน อัดอั้นตันใจเหรอ อืม อ่ะ ในพลังงาน energy อะไรก็แล้วแต่มันเหมือนคุณหรือเขานะ อาจจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเหมือนว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นพังทลายไปแล้วใช่ไหม ในอดีตที่ผ่านมาเขาอยากติดต่อมา เขาไม่อยากนิ่งเงียบ เขาทนไม่ไหว เขารู้สึก เหมือนรัก เหมือนคิดถึง อยากมีคุณในชีวิต จะทำอย่างไรดี ไม่สามารถทำอะไรได้เลยในความรู้สึกของเขานะ อ่ะ พลังงานไพ่ใต้สำรับนะ อืม energy ดีที่สองเนี่ย หมอแจนรู้สึกว่าเพื่อนๆที่รักของหมอแจน เจอใครสักคนหนึ่งที่มันเหมือน คุณสองคนกำลังจะบอกว่าไม่อยากจะไปต่อกันใช่ไหม อยากจะยอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์ พยายามที่ห่างกันไป บางคนอาจจะทำงานแล้วไม่ได้ติดต่อสื่อสารห่างจากงานหรือภารกิจงานหรือ การห่างไกลอะไรก็ได้ มีระยะทางมาอะไรแบบนี้ก็ได้ที่มันเป็นความห่างไกล ที่ทำให้ไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้ว มันเหมือนแบบ เออ มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับด้วยนะ อืม นะคะ บางทีบางความสัมพันธ์กำลังรู้สึกเหมือนว่าที่ทำงานเดียวกัน รู้สึกดีต่อกัน แต่คบกันแบบไม่เปิดเผยก็ได้ หรือมันมีข้อจำกัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การที่ไม่สามารถบอกให้เพื่อนร่วมงานรู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเขาหรือเธอคนนั้นเดินทางไปอยู่ที่อื่นแล้ว ไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วนะปัจจุบัน การติดต่อสื่อสารมันก็เลยนิ่งเงียบไป แต่ในความรู้สึกนี้มันเหมือนว่า ไม่ไม่อยากจะเขาเรียกอะไรอ่ะอืม ไม่ไม่อยากจะเก็บความรู้สึกไว้ไม่อยากจะอยู่เงียบๆแล้วมันคิดถึงอืมมันโหยหาพยายามมันเหมือนพยายามที่จะไม่ติดต่อเออพยายามที่จะไม่รู้สึกแต่มันแบกความรู้สึกไว้หนักมากที่รู้สึกรักคิดถึงนะตอนนี้อยากจบสิ้นแบบอยากจบสิ้นกันอยู่คนเดียวแล้วอยากจบสิ้นการรอคอยแล้วไม่อยากรอฉันอยากจะบอกเธอฉันอยากจะติดต่อเธอไปว่า ไพ่ใต้สำรับนะอะว่าฉันรักเธออะไรประมาณนี้เออฉันรักเธอนะยังอยากมีกันและกันในความรักในความรู้สึกในความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากให้ความสัมพันธ์เดิมที่คุณเคยมีด้วยกันนะกลับมานะอืมประมาณนี้อันนี้นะดีสองนะ เอาล่ะทีนี้หน้าไพ่มันมีไพ่ของราศี มิถุนกับราศีกันนะอืมนะคะ อาจจะตอนนี้มันเหมือนว่าความรักตัวเลือกทางเลือกก็ได้ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยได้แล้วก็ความสัมพันธ์ที่คนที่นิ่งเงียบไปแล้วหรือตัดสินใจที่จะไม่ได้ไม่ได้ไปต่อหรือยอมแพ้ในความรักในความสัมพันธ์แต่มันเหมือนเป็นการสถานการณ์ที่เหมือนว่าเขาก็พยายามที่จะตัดใจห้ามใจแต่มันอดทนไม่ไหวในความรักในความรู้สึกนะอะ เอ่อมีคนที่เกิดวันอังคารนะอืมพลังงานนะวันอังคารแล้วก็ราศีพฤษภนะ ราศีกรกฎนะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาราศีหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่เกี่ยวข้องนะคะเหมือนคนทำงานในเครื่องแบบก็ได้หรือรับราชการนะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไม่เปิดเผย เรารักกันมากแค่ไหนก็ไม่สามารถบอกบุคคลอื่นได้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะคนเกิดวันจันทร์และคนเกิดวันอังคารราศีตุลราศี พฤษภราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะอืมราศีมิถุนนะประมาณนี้ก็บอกว่าตอนนี้ถึงเขาเงียบไปเขามีความรู้สึกคิดถึงมีความรู้สึกรักเขาพยายามห้ามใจไม่ให้รักไม่ให้คิดถึงอาจอยากจะตัดใจแต่ทำไม่ได้อยากจะติดต่อมาเหลือเกินนะคะไม่คือไม่อยากอดทนแล้วอืมไม่อยากอดทนไม่อยากรอคอยนะคะอืมอยากจะบอกบางสิ่งบางอย่างว่ารักคิดถึง มันเหมือนเคยมีกันและกันแล้วนะสถานการณ์ตอนนี้มันไม่มีกันอะไรแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ฉันอยากจะบอกเธอฉันอยากจะติดต่อสื่อสารเธออยากมีเธอในชีวิตอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะอันนี้ก็คือเป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆการเข้ามาชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนใครนะคะ เอาไว้เท่านี้นะคะดีที่สองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดีที่สามนะคะ คนคนนั้นที่ฉันรอนะคะ คิดหรือรู้สึกอะไรเกี่ยวกับฉันบ้างนะคะ เป็นการอ่านพลังงานภาพรวมนะคะ ดีที่สามนะ เล่าเรื่องตามหน้าไพ่สิบใบนะคะ เอาละนะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุด ขอพลังงานไพ่ทาโร่ คนคนนั้นที่ฉันรอนะคะ ฉันก็คือตัวเพื่อนๆเองหรือตัวคุณนั่นเองนะคะ ผู้ที่เลือกดีที่สามนะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการเข้ามาชมคลิปนะอ่ะ พลังงานไพ่เดอะสตาร์นะ เขาบอกว่าคุณยังเป็นดวงดาวเป็นแสงสว่างในใจเขาอยู่เสมอ มีความรู้สึกส่งพลังงานถึงสิ่งดีๆนะคะ ส่งมาให้คุณนะ เขาบอกว่าอยากให้คุณเป็นความหวังเป็นกำลังใจให้เขา คุณยังเป็นคนที่เขาบอกว่า แอบดูคุณอยู่ไกลๆ ส่งความรักความปรารถนาดี เป็นการรอคอยสถานการณ์ที่อยู่ห่างไกลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาละคุณยังเป็นแสงสว่างให้เขาอยู่ การรอคอยยังมีความหวังคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ อาจจะเป็นคนราศีกรกฎก็ได้นะคะ คนที่เดินทางทำงานการติดต่อสื่อสารเดินทาง ทหารตำรวจวิศวกรนะคะ อืม คนที่หายไปอยากติดต่อกลับมา Three of Wands นะคะ อยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้ เขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่ได้พูดกับคุณเลย เอ่อ เป็น energy ของพลังงานเหมือนว่าใครสักคนหนึ่งที่คบกับคุณอาจจะยังไม่ได้ให้สถานะ บางคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนว่า เขาอาจจะยังไม่ได้พูดบอกความรู้สึกความในใจ พัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือมีบางสิ่งบางอย่างสองสิ่งสองสองอย่างอยู่คนละที่นะคะ อืม อยู่คนละที่อยู่ห่างไกลสองสิ่งสองอย่าง ในระหว่าง เอ่อ เดี๋ยวก็ติดต่อมา เดี๋ยวก็ไม่ติดต่อหรือสองสิ่งสองอย่างคือจะจะข้ามความสัมพันธ์จากเป็นคนที่คุยกันธรรมดาธรรมดาแล้วก็เงียบหายไปอยาก อยากจะบอกความรู้สึกที่ชัดเจนกับคุณ แต่เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่ปากหนักนิดหนึ่งนะคะ มีความหึงหวงในความมีความหึงหวงด้วยนะคะ ในในความรู้สึกที่เขาส่งมาอะมีความหึงหวง มีความรู้สึกเหมือนว่าหวงแหนหึง แสดงว่าดีที่สามต้องเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมากๆเลยนะคะ อืมเขามีความหึงนะ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น เขาอาจจะหึงหวงคุณ แต่เขาอาจจะไม่พูดไม่แสดงออก อาจจะเป็นคนที่ปากหนักหรือไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ ทำงานอะไรแบบนี้นะ ในความที่เขาต้องมีภารกิจต้องทำ เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจที่อยู่ห่างไกล ยังมีความรักอยู่ตรงนี้ มันมีความเศร้าเสียใจที่เขาไม่สามารถให้ความสุขคุณได้เท่าที่ควรนะคะ พลังงาน energy ต่อมานะ The High Priestess นะ อืม ลึกๆในใจนะคะ มันเหมือนเขาเรียกว่าสื่อกันทางความรักความรู้สึกทางชีวิตจิตวิญญาณอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่บางคนมันเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เหมือนบางทีเราเป็นเพื่อนกัน เราคุยกันมาจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนยังดูแบบไม่ชัดเจน รอรอเขาเรียกว่า รอให้สถานการณ์ของเขาเสร็จสิ้นภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เขาคิดไว้ที่เขาเตรียมไว้ ว่าบางสิ่งบางอย่างเขาอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้พูดหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสาร มันมีความเสียใจอยู่ในนี้นะ มันมีความเศร้า มีความหึงหวง ความรักความคิดถึง หรือบางคนอาจจะรอแอบสืบแอบส่องหรืออะไรสถานการณ์ประมาณนี้นะ ตอนนี้มันเหมือนว่าเขาอยากจะทำภารกิจของเขาทำงานสร้างตัวสร้างตนก่อน สร้างความมั่นคงให้คุณนะคะ อืม ก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเริ่มหรือเริ่มต้น อ่า ในการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะเป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนรักที่ดี มีบางสิ่งบางอย่างที่ให้คุณอยู่นะ ให้คุณที่แบบว่า เกี่ยวกับ เรื่องความมั่นคง อ่า นะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาจะให้หรือจะเปย์คุณอะไรประมาณนี้ ที่เขาคิดหรือนึกไว้นะคะ ที่นึกไว้ในใจนะคะ อืม การทำธุรกิจ การทำงานประสบความสำเร็จก่อนนะคะ อยากจะกลับมา อืม เป็นคนที่ดี เป็นคนที่โดดเด่นหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะกลับมาหาคุณรักคุณนะ มันจะความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นไปอย่างช้าๆเนี่ย อืม บางครั้งเขาก็อาจจะเสียใจที่เขารู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์มันไม่เติบโตเลย หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดเลยว่าคบกันไปให้รอหรือรออยู่เฉยๆ ยังไม่ได้บอกอะไรเลย บางสิ่งบางอย่างกับคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่ปากหนัก อืมนะ แต่เขารักคุณนะ เขารู้สึกเหมือนว่ามีการหึงหวงด้วย รู้สึกเหมือนว่าคุณเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี หึงหวง มีคนเข้ามาพูดคุยหรืออะไรหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ในความรู้สึกของเขานะ <coughs> เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าในหน้าไพ่มีราศีกุมกับราศีกรกฎนะคะ อืม ความรู้สึกหรือความลับที่เขาอาจจะต้องปิดบังซ่อนเร้นไว้ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ทาง เอ่อ ทางคำพูดหรืออะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยโรแมนติกนะ แต่ก็มีความรู้สึกมีความรักมีความคิดถึง อืม ชาวราศีกุมนะ อ่ะ ชาวราศีกันนะคะ ชาวธาตุน้ำ ใครบางคนนะคะ เขาหรือคุณก็ได้นะ อาจจะมีดาวศุกร์ดาวจันทร์ราศีนะคะ ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ อ่า ความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกล ความสัมพันธ์ที่เหมือน เอ่อ คุยแต่ยัง ไม่สามารถวางแผนการในอนาคตก็ได้ รอคอยการพัฒนาในความสัมพันธ์ บางทีก็ติดต่อ บางทีก็ไม่ติดต่อ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนอึมครึมก็ได้ ซับซ้อนก็ได้ ยังไม่มั่นใจในอนาคตก็ได้ว่ามันจะได้ไปบรรจบหรือไปแต่งงานด้วยกันไหม หรืออะไรไหมนะคะ ภารกิจของเขา บางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือบางคนก็ทำงานที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารเราได้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแบบเป็นความลับทางราชการอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ชาวราศีมิถุนนะคะอืม มีราศีกุมราศีกรกฎแล้วก็ราศีกันนะคะพลังงานของราศีมิถุนด้วยนะคะ ประมาณนี้ ดีสามนะเขาหรือคุณนะคะอาจจะต้องเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมากบางคนอาจจะมีชื่อเสียงอาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น energy ของดีที่สามนะคะก็จะประมาณนี้นะ ขอให้มีความสุขนะคะชาวดีที่สามถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของหมอแจนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคลิปนี้วันนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ